สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายไก่อีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มาตำเนาะค่ะเนาะ ตำซั่วขนมจีนค่ะ ลงมือตำกันเลยจ้า ลงมือตำกันเลยจ้า ตำพริกเนาะค่ะเนาะ ตำพริกก่อน กระเทศค่ะ มะนาว ชูรสจ้า ชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ น้ำตาล น้ำตาลเชื่อมเนาะค่ะเนาะ สูตรยายไก่เอง อร่อย อร่อยเลย ใส่มะละกอค่ะ ใส่ขนมจีนค่ะ เสร็จแล้ว ตำซั่วขนมจีนเสร็จแล้วค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีจ้า ตำซั่วนำกันเด้อค่ะ ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ